ครับ
แล้วเขาทำออกมาแล้วแล้วคุณคุณไม่ไม่ไม่มาเอาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาจะเอาไปขายที่ไหนอ่ะ
มีอีกเยอะนะ
แล้วเขา
ป้ายังไม่
ใช่
ลงทุนเขาลงทุน
หั่นหมดนะ
ใช่ใช่ครับ
ทำเสื้อ ห้าร้อยตัวแล้วคุณไม่ไม่มาเอาอ่ะ
มีเยอะค่ะเหลือเยอะค่ะ
แล้วเ
ต้องหาเอา
ครับ
ขาลงทุนไปแล้วเนี่ยเขาก็กำไรเขาก็ยังไม่ได้เลยทุนก็ไม่ได้ไม่
มันจะซ้ำกันเนาะ
อืม
ได้เขาจะเดือดร้อนขนาดไหน
ครับ
แล้วยังมาเสียบอยอีกเสียบอยที่เป็นคนไปสั่ง
พี่ดุษณีไปไหนล่ะ
ครับ
ต้องต้องไปเอาอีก แล้วใครรับผิดชอบเรื่องเนี้ย
อืม
คุณอาจจะสนุกคุณอาจจะสะใจ
อืม
แต่คนเขาเดือดร้อนอ่ะเขาเดือดร้อนไปทั่ว
ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะมี FC คนหนึ่งไปสั่งไส้อั่วกับเขาเนี่ย
ครับ
หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทมันกี่กิหมื่นสี่ใช่ไหมมันกี่กิโลอ่ะ
อืมหนึ่งหมื่นสี่ ครับหมื่นสี่พัน ครับ
แล้วทำออกมาถ้าขายไม่ทันอ่ะ
ครับอืม
ขายไม่คุณไม่มาเอาแล้วเขาขายไม่ทันของก็เสียก็ต้องทิ้งอ่ะ
ครับ ครับ
ครับ
เขาเดือดร้อนอ่ะมันบาปกรรมอ่ะ
อืม ครับ ครับ ฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมในโลกโซเชียลนะครับ
ครับผม
โปรดจำเราสองคนนี่ไม่มีการพูดเล่น
ครับ โอ้
เอากินอีหยังล่ะ
ป้อนกินรถแล้ว
เออพอแล้วกินแล้วแหละ
คือ เวลาเขาสั่งของนะครับ ในโลกออนไลน์เนี่ยต้องตังมาก่อนนะครับอย่าอย่าเขาเรียกว่าอย่าเกรงใจ
ครับ
อย่าเกรงใจลูกค้าผู้เป็นผู้เป็นเจ้าของกิจการนะครับ
ครับผม ครับ
อย่าเกรงใจลูกค้าคือ
ครับผม
ขออนุญาตครับ ขอขอรับตังก่อนนะครับ โดยเฉพาะคนต่างประเทศนี่สำคัญมาก
ครับ ครับผม
ครับผมผมถามจากใจ
ครับ
ขออนุญาตท่านผู้ชมมัน
เอากินนี่ยังอ่ะ
มันสมากบักแตง
อืมทำมาบอกเตือน
เขาให้อมเขาบ่ให้กิน
เออ
เออ
ผมเป็นคนถือดีกว่า
เออเอาซะ
ผมถามจากใจ
ครับ
ในชีวิตคุณเคยโดนแบบนี้บ้างไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรกนี่ซาร่าใช่ไหม
ในชีวิตคือซาร่า
สมมติเขาเปลี่ยนชื่อจากซาร่าเป็นพาราอย่างเงี้ยคุณจะคุณจะเชื่อเขาไหม
กินอย่างเดียวครับผม
แก้ปวดหัว
แก้ปวดหัวไงเออ
ไม่เอาหลักความจริงเลย สมมติเปลี่ยนจากซาร่า
โอ้เปลี่ยนจากชื่อซาร่าแล้วมาเป็นพารา
เขาสามารถเปลี่ยนชื่อได้ อ่า
แล้วมาสั่งหมูสั่งอะไรผมอีก
ครับผมเออคุณ
อืม
ผมผมก็จะมีบทเรียนแล้วผมก็จะไม่เชื่อนอกจากจะโอนเงินลงมา
อ๋อ
แล้วให้ผมเรียบร้อยแล้วผมไป
อ่า
คุณคุณอยากคุณอยากรู้ไหมทำไมเขาถามคุณแบบนี้อ่ะ
มัดจำ ฮะ
ทำไมครับ
เพราะว่าเชฟอ่ะเขาโดนแล้วเขาโดนอีก
ทำไมครับ โอ้โห
เขาก็เลยอยากจะถามว่า
ต้องจ่ายตังค์ก่อนทีนี้นะ
คุณคุณจะโง่เหมือนเขาไหม
เออโอ้แสดงว่าเจ้าจือแล้ว
โอ้ยมาชีวิตผมนะ
ซ้ำๆซักๆเออ
ชีวิตผมนะครับถึงจะเป็นชีวิตน้อยๆแต่ว่าผมผ่านอะไรมาเยอะมากมายครับ
โอ
สิ่งไห้นที่ผมไม่เคยเห็นท่านผู้ชมผมเห็นหมด
ครับผม
อ่า
ก็เห็นบนทุกอย่างแล้ว
เห็นเบิดอืมน้อยๆใหญ่ๆเป๋ๆเรียบๆอย่างเห็นหมด
โอ้
เอาเอา
จะเห็นมาแล้ว
ครับผม
ดักดักดำเห็นแล้วบ่
ดากดำเห็นแล้วบอก
ดักดำเห็นแล้วบ่
เนี่ยเขาล่อๆมาล่อให้คลิปผมติดเหลืองครับเขาของเขานะเขาเหลืองจนชินแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้เหลืองจุดชินแล้ว
เออ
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 คือเขาจะพยายามจะหาเพื่อนอ่ะ
จะให้เขาหาเพื่อนในติดเหลือง
เอาช่วยกันเหลืองเนาะ
ช่วยกันเหลือง
ช่วยกันเหลือง
เลยหนูไปเอาถุงเท้าอ่ะ
เออ
ก็อ่าไม่เคยใช่ไหม
ครับผมไม่เคยครับไม่เคยเพิ่ง
ไม่เคยอืมสมมติเปลี่ยนชื่อก็ อ่าให้ระมัดระวังนะแบบลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็
ให้มาระมัดระวัง ครับอาจจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
อันนี้หนูทายเก็บเอาไว้คือ
เราท่านผู้ชมนะครับเห็น
ครับผม
มันมันเห็นบ่ได้
คลิปนี้ ดีแล้วก็มีประโยชน์ช่วยกันแชร์ต่อต่อไป รับรองว่าจะเป็นซาร่า
ซาร่าความ
จะเป็นพารา
พาราอ่าหรือจะเป็นปวดหาย
เดือดร้อนไปทั่ว จำปาดง
อืม
เป็นหูขี่หูด่างอย่างก็ตามแต่ไม่สามารถกินเราได้นะครับฉะนั้นเห็นลักษณะแบบนี้
เออ ครับผม
แต่ว่าอย่า
ซา ซาร่าเขาอาจจะเข้าใจผิด
ครับผม
ครับ
คือเสี่ยบอยเนี่ยก็คือเสี่ยบอยซาร่าเขาอาจจะคิดว่าเสี่ยบอยเนี่ยเป็นจอส
ครับ
โอ้
จริงๆจริงๆนี่นี่เจ้าปู่พูดมีหลักการก็คือว่าซาร่าเนี่ยจะเข้าหาเจ้าของธุรกิจ
เออ ครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดแล้วนะเนี่ย เจ้าของธุรกิจ
เพราะว่าเสี่ยบอยนะครับ นอกจากเขาจะมีมีเต็นท์รถในทั่วกุด
ต้องพกไปด้วยกระเป๋า
นี่อย่าระวังเด้อค่อยๆลงเด้อ
เรือคำนะท่านผู้ชม เขาก็จะมีฟาร์ม
ครับผม
จะมีฟาร์มข้าวมีมีอ่ารีสงรีสอร์ทแถวกุดเรือคำอ่าชื่อของเสี่ยบอยเนี่ยตอนนี้โด่งดังมากนะครับโด่งดังมากแล้วก็อ่า
คุณละคำครับผม ครับผม ฮะ
คนคนที่เขาคุณแสงเยอะกันแล้วกันล่ะ
โอ้โห
ชื่อชื่อเขาโด่งดังมาก แล้วก็
ครับผม
เหมือนจะมีมีเงินเยอะเหมือนกับประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นขนหน้าแข้งเสี่ยบอยไม่ร่วงหรอก
ครับ อ๋อเออเออ
ลองหลอกมันสักหน่อยสิอ่า
หลอกมันสักหน่อยดิ เอ
นะครับฉะนั้นนะครับเขาจะเจาะธุรกิจนะครับก็
อ ครับ
เราก็ดูตาผมดูหน้าตาผมเหมือนคนจะมีตังค์นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าซาร่าเธอคิดผิดแล้ว <laughs> เธอคิดผิดแล้วนะครับเธอ
อ่า
เธอเขาก็เสี่ยงเหมือนกันเขาก็สุ่มเขาก็สุ่มเสี่ยง
ครับผม ก็สุ่มสุ่มเสี่ยงใช่ไหมเนี่ย
การสุ่มเสี่ยงเพราะว่าเขาจะเข้าหาพวกนี้ผมเจอมาบ่อยในชีวิตผมนะครับเจอ
ครับผม ครับเดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องก่อนจะมาตั้งไลฟ์สด
บางทีนะครับ ผมก็หลงกลเหมือนกัน
ครับ
ครับ ผมหลงครับ ผมเสียตังค์จริง
หลง
แต่ไม่ได้เสียกับซาร่า
เสียกับ
คนอื่น
คนอื่น
โดยเฉพาะผมเสียแล้วประสบการณ์ตรงนั้นนะครับ มันจะสั่งสอนเรามาเองนะครับ
โอ
ไม่เชื่อคุณลองหลงกลค้นสักคนสิ
อย่าว่าเถอะโอ้ถ้าว่าเสียเงินเสียเสียตังค์นี่คือหมาย
เอา
FC โทรมาสั่งของ แล้วเราก็เอาตังค์เราไปมัดจำก่อน
ไม่ใช่ครับ
หรือยังไง
อันนี้คือผมจำเสียงคนผิดที่ผมเสียใช่ไหมท่านผู้ชมที่เคารพครับจะว่าผมโง่ก็โง่นะ
อืม ครับ
ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง
อ่า อ่า
ผมขายของเนี่ยเป็น
ถ้าผมว่าคุณโง่เลยแล้วกัน
อ๋อ เนี่ยเขามาฆ่ารายการเราอย่างนี้แหละเออ
เออเออเออนั่นแหละ
นี่
อ่า
เสียงคนนะครับ มันเหมือนกันถ้าเสียงอีนางซาร่าเนี่ยฟักใส่ไหมาคงจำได้
ครับผมเหมือนกัน จำได้
แต่ว่าเสียงมันเนี่ยเป็นคนต่างประเทศ
โอ้ เป็นคนต่างประเทศ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยอ่าเขามากินร้านอาหารเราบ่อยเพราะโทรศัพท์ผมจะโทรคุยกับฝรั่งด้วยการจำเสียงครับ
ครับ ครับครับ ครับ
เขาบอกพักอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ผมก็จำได้เขามีลูกมีอะไรเดินมาเราจำได้
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาลืมตังค์ไว้ในรถ
ครับ
ซึ่งเขาจะขึ้นเขาขึ้นเครื่องมาแล้วเนี่ย
โอ
อ่า คราวนี้
้
เขาเข้าไปในรถไม่ได้ช่วยโอนตังค์มาให้เขาหน่อยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่าคุณรู้ไหมเขาเอาเขาทำเนียนมากค่าเครื่องบินจากภูเก็ตมามันประมาณสี่ห้าพันสองคนนะ
อ่า ครับ อ่า อ่า
เที่ยวเดียวนะ
ครับผม
มันก็อยู่ในราวๆนั้นนะครับอ่าผมก็เลยโอนให้เขา
อ่าอ่า โอ้จับกันเลยเชียร์
ครับ เพราะว่าเขาจะมาเขาจะมาที่กรุงเทพเนี่ยแหละเออ
โอ
เพราะว่า
้
ลูกค้าคนเนี้ยเคยมากินอาหาร แล้วก็เคยเคยค้างค่าอาหารแล้วเขาก็เอามาให้ครับ
ครับ
ผมก็คิดว่าเป็นลูกค้าคนนั้น
ไว้เนื้อเชื่อใจ อ่า
ครับผมนี่คือประสบการณ์ที่ผมเสียไปนะครับผมเสียครั้งเดียว
ครับ
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบช่วงเนี้ย
อื ม อ่า
หลอกผมไม่ได้ครับแม้แต่บาทเดียวก็ไม่ได้ไม่ได้จริง
หลอกผมไม่ได้บาทเดียวก็ไม่ได้อืม
ๆนะครับ
คุณ
เพราะว่า
อ่า
คุณไม่ต้องเสียใจมันเป็นสัจธรรม
เป็นยังไงครับสัจธรรม
อืม
ฮะคือเวลาเวลาคนมันหลอกเนี่ย มันเชื่อง่าย
อ่า
อืม
แต่เวลาคนจริงใจมันเชื่อยาก
นะ
อืมเนี่ย เวลาผมพูดอะไรตรงๆนะเมียผมไม่ค่อยเชื่อท่านผู้ชม
ครับผม
เออจริง
เออ
ๆ นะครับ เมียผมนะไม่ค่อยเชื่อ เวลาผมหลอกเนี่ยเชื่อดีดีเออเหมือนกับคุณนี่แหละ
บอกโอ้ โอ้ย
แต่แต่ แต่เวลาพูดความจริงไม่เชื่อใช่ไหม
เอาไม่เชื่อ
นี่ไงขาตั้ง
เออ
เนี่ยอย่างเมียเสีย
กล้องใหม่ผม
เหรอ
เห็นไหม
บอยเนี่ย
ครับผม
เออเมียไอ้นางน้อย
โอ้แบบนี้ละ
เออแม่แน่น้อย
ใช่ดี
เออเดี๋ยวอันไปขอไปถ่ายคลิปกันเด้อ
เท่าไหร่เนี่ย
เออขอไปไทยคลิปกันเด้อ
สี่
เออ
เออ
ร้อย
เอาไม้ได้เด้อสามคลิป
เอา
เออใครใครไม่ได้ได้สามคลิปเด้อเออ
อ่ะ แต่ถ้าบ่ได้สามคลิปเจ้าตัวเด้อ
มีขายอยู่ไส
เจ้าตัวเด้อ
ลาซาด้าครับ
เจ้าบัดนี้ลอยไปตัวเนี่ย
อืม
เออ
คาราโอกงคาโลเกะเออ
วายมาสร้างว่าเดี๋ยวมาถ่ายคลิปมาเดี๋ยวเป็นเมียคนจะหูจักเลยเนาะ
สมมุติ
สั่งให้แน่เป็นหยัง
แล้ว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 เรากำลัง
หืม
สั่งให้แน่เป็นหยัง
สิจุดจุดไฟเผาบ้านกันนะ
บอสมผมผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้
เอ้า สั่งก็ต้องส่งไปบ้านแม่
เออเอออ่ะ
ชมดู
น้อยน่ะ
ยกตัวอย่างเนาะ
ก็ส่ง
อ่าแบบ
ยกเออ
ไปตัว
อ่าแบบบางคนพูดความจริงไม่เชื่ออ่า
อ่าอ่าคุณกบจริงไม่เชื่อ
บัตตานีเจ้าก็มาถ่ายคลิป
เพราะที่
อืมอืม
มันบอ
อยู่ของ
อืม
ถ่ายคลิปไปดู
ผมเนี่ยถ้าสั่งไป
อ่าถ่าย
ที่ไหนเจ้าไปเจอ
มันจะเด้งของผม
คลิปไปดู
ที่อื่นแล้ว
ขึ้นเลยเพราะ
อ่าไปเจอที่อื่นแล้ว
ถ่ายโคโลเคเลกไปเลยแปด
ผมเป็นสมาชิก
ถ่ายคนละเพจไปได้
นาทีลงแปดนาทีลงสามคลิป
TikTok อยู่
สามคลิป
ไปส่งงานเมียใช่ไหม
ไปส่งงานเมีย
เมียก็โอ้ผัวเคยดีเนาะอ่
สั่งให้
เออ
าที่ไหนได้กลับมา
สั่งให้ก็ให้ส่งให้ตอน
อ่า
แอกแรกอยู่อ่
ตัว
แรกๆอยู่ปะ
ต้องส่งต่อเหรอ
า
อ่า
อันนี้
นี่แหละ
เมียเสียบอยก็เชื่อนะครับเออ
ครับ ไหวครับผมครับ
หกนาทีได้อยู่ปะ
อะไรนะ
เอาหกนาทีได้ปะ
ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ได้หมด
เนาะ
ที่เข้ามาติดตามรับชมเพราะว่าคลิปผมไม่
เอ้าลงแล้วเหรอ
นี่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 
ยาวเอาเข้าใจง่าย
ครับผม
ๆ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลุยกันกับ
ไม่เชฟเชฟยันอ่ะ เขาจะลงแล้ว
ทีมงานของเรา เดี๋ยวจะเจอ
ใช่
ลังพังหน้าหลายตา
ครับผม
วันนี้นะครับพอขอผมอยากจะปรึกษาทีมงานเรานะครับ ก่อนที่จะอ่าไปไปไปถ่ายงานถ่ายอะไรเนี่ยอ่าเราจะมีอะไรทำให้ FC อ่าเป็นที่ระลึกดีไหมในครั้งหนึ่งเรามาหาสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนคลับนะครับเนาะเพราะว่าเอ่อพวกเรามาเจอกันไม่มีคำว่าร้องไห้ครับมีแต่
เป็นที่ระลึกดีไหม ครับผม ครับผมครับ ครับผม ไม่มีคำว่าร้องไห้ มีแต่ความหัวเราะสนุกสนานครับผม
หัวเราะ หัวเราะสนุกสนานนะครับ เพราะว่าเสี่ยบอยเนี่ยเขาพกอะไรขำๆไว้ในหัวใจเขาเยอะแยะมากมายไก่กอง
อ่า ครับผม
แค่แค่เขาพูดก็ขำแล้ว
แล้วก็ ครับ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยอ่าจะมีการคุยกับพวกเรายูยูทูบเบอร์พันธมิตรแล้วก็เสี่ยบอยด้วยเราจะพูดกันแนวทางว่า
ครับ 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 ครับผม
ถ้ามีคนมาป่วนเนี่ยเราจะมีวิธีการจัดการยังไง
ครับ อ๋อครับ
เราจะวางแนวทางว่า
ครับผม
คือให้งานบวงสรวงเนี่ยออกมาดีที่สุดโดยโดยที่ว่าถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคนที่ไม่หวังดีเข้ามาป่วนเข้ามาหาเรื่องเราจะต้องจัดการยังไงเพื่อจะให้ไม่มีผลกระทบถึงงาน
อืม ครับผม อื มครับ ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนช่วงช่วงกลางวันเนี่ยเราจะคุยเราจะคุยกัน
ครับผม ครับผม เพิ่นเพิ่นบอกขนาดนี้เพิ่นบอกคือบ่เข้ามาในรายการผมอะ
ครับผม บอเพิ่นบอมาตัวเออ
เนาะเออมันบอกโอ้น่าสิ
บอ
เอา
เข้ามาเนาะ
อยากจะเข้ามา
ค่าค่าค่าตัวโบจายเนาะค่าตัวโบจายใช่ออกอ่ะเอาเอาคอยคอยแถมให้ตอนท้ายก็ได้
เออมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
เออเออเอามา
เออ
อ่า
เออเดี๋ยวมาอยู่อ่า
เอาเสียบอยสัมภาษณ์มาดู
เอาเลย
เจ้าเนี่ยสัมภาษณ์มันเจ้าเป็นเจ้าของพื้นที่สัมภาษณ์สัมภาษณ์
โอ้เลยเหรอ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
เอาสิสัมภาษณ์นะสิมาปิดรายการแล้วสิมาสัมภาษณ์เนี่ย
สัมภาษณ์จังเด็ เออแต่เป็นรายการสัมภาษณ์เลยอ่าเอาเลย
อ่าท่านผู้ชมครับตอนปิดรายการนะครับอ่าก็อยากจะสอบถามเจ้าปู่ว่าอ่าอ่าวันพรุ่งนี้มี
ทำไมค่อยเหมือนผีดิบจังเลยในกล้องเจ้าอ่ะ
โอ้ย
ว่ามันขาวอย่างนั้นน่ะ
หน้าคือขาวจังน่ะ
เวลาเขาไปเปิดดูจริงๆไม่เป็นอย่างนั้น
อ่า
ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเหรอ
เอาเลย
อ่าพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุม ประชุมอ่ายูทูบเบอร์
ใช่ประชุมกลุ่มพันธมิตรอาสายพันธมิตรครับ
อ่าสายสายพันธมิตรของเราครับผมก็โดยเป็นเสี่ยบอยเป็นประธาน
ใช่เสี่ยบอยเป็นประธานใช่
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของพื้นที่เนาะ
เพราะว่าอ่าเราต้องเราต้องถามเสี่ยบอยว่า ถ้าเป็นแบบนี้เราป้องกันแบบไหนแบบไหน แล้วเราอาจจะออกความคิดความเห็นว่าเออให้เราทำแบบนี้แบบนี้ดูซิว่าเสี่ยบอยจะว่าเออโอเคไหมโอเค เราก็อ่าเอาเสียงส่วนใหญ่เป็นงั้นคือทุกอย่างมันดี
มีมียกมือยกมือไหมแบบ
อ๋อเหมือนประชุมพญานาคหกตัว
เห็นด้วย
<laughs> อ๋อแปดตัวได้เหรออันนั้น.